คุณคิดว่าเราจะร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาสังคมโลกได้อย่างไรบ้างในอีก 10 ปีข้างหน้า ในระยะเวลา 10 ปีนับจากนี้ หรือภายในคศ 2030 ประเทศไทยและประเทศสมาชิกสหประชาชาติอีกกว่า 193 ประเทศ จะร่วมมือกันดำเนินการตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน 17 ข้อ หรือที่เรียกสั้นๆ เป็นภาษาอังกฤษว่า SDGs เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่การพัฒนาในประเทศไทยยังคงเผชิญอุปสรรคจากวิกฤตที่คาดเดายาก อันเกิดจากสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจจากโควิด-19 ที่ทำให้ความเหลื่อมล้ำยิ่งร้าวลึก เพื่อให้ประเทศขับเคลื่อนไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยมีอัตราเร่งของการพัฒนา เราต้องแก้ไขปมปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนเหล่านี้โดยเร่งด่วน ผ่านกรอบการทำงานที่ครอบคลุม และมีมาตรฐาน รัฐบาลไทยโดยกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมมือกับ UNDP โดยการสนับสนุนจากสหภาพยุโรป เพื่อนำพาประเทศไทยสู่ SDGs อย่างมีประสิทธิภาพภายในปี 2030 กุญแจสำคัญคือการกระตุ้นการพัฒนาระดับท้องถิ่น โดยเริ่มจาก 15 จังหวัดนำร่อง และการประสานความร่วมมือกับรัฐบาลไทย องค์กรในเครือข่ายสหประชาชาติ และภาคประชาสังคม ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้เกี่ยวกับ SDGs ไปทั่วประเทศไทย หากต้องการก้าวข้ามความท้าทายในปัจจุบัน ทุกฝ่ายต้องมีส่วนร่วมในการบรรลุเป้าหมายตามกรอบ SDGs โดยคณะทำงานของโครงการจะวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากหน่วยงานต่างๆ ควบคู่ไปกับการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในท้องถิ่น รวมถึงกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้เห็นว่าประเด็นใดต้องได้รับการพัฒนาเร่งด่วน ประเด็นใดคือจุดแข็งของแต่ละท้องถิ่น และประเด็นใดที่ต้องการลงทุนทางการเงิน และการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี ภายใต้กรอบการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับท้องถิ่น การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยผ่านการทำงานกับข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จะทำให้เรากำหนดเป้าหมายการลงทุนที่จำเป็นต่อการปรับตัว และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ